ดู
เอากันนะกันช่วยกันจังซี่มันเร็วเด้อคู่นับกันนับนับนับเนาะบ่ต้องโซเลตัวเก่าข่อยจะกันสามสามเดียว
ตัวเก่า
อืมตัวห้องเมาอ่ะ
ตัวเก่านี่ล่ะ
นอนกินยังดิ
หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะไปใส่
ใจคิดตรงกันเนาะสามคนคิดบ่หนึ่งคิดบ่ตรงสามคน
อืม
สองคนส่วนมากไปนำกัน
อีหยังเจ้
คนหนึ่งบ่ตรง
เอาออกในสีเหลือง
นี่คนที่บ่ตรงมาเพิ่นจ่าย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปึ๊บ
เสียง ลงต่ำดีกว่าหน้ากว้าง
ปึ๊บ
อย่าสิว่าได้ออกหาสามสามมา
ปึ
เอา
เต็งหกมาเต็งสาม
๊บ
จะเบิ่งหามันมาเดี๋ยวได้ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอชิเลนที่หา
เต็งหก
เต็งหกมองไหนเต็งสี่เด่น
หกนี่ไหม
บ่แม่นข้อยเอาเต็งหก
อ๋อ
เอาเต็งหกมาเต็งสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอานี่
ลง
พอชิเลนสี่หาหกเออละมึนเอาออกนี่ก็ได้เป็นเสียนเด้อยังเอาเต็มเต็มเอาแม่
อันละเท่าไหร่อันละหมื่นบ่
เอาแล้วนี่เด้
เอาละเด้
ผู้เจ้าคือมาข้างน้ำกันแท้
เวลาจะแทงให้โลดจ้ะ
ว้าย
มา
เวลาจะแทงให้โลดจะจะไปแทงข้างล่างจะมาแทงข้างหน้ามันมีหลักฐานพยานบ่ได้เงินเลย
ฟัง
อืม
ฟัง อันจุ่มขอดเอาไปแบบจริงอืม
เจ้าสิขอดไปไส
จุกเต็ง
เอาไปกักหกหกหกสี่
หกสี่
อืม
อันจุ่มตัวยืดนี่สี่ห้าหกเหมือนเดิม ที่เหลือก็หกสูง
อืม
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 อันตุ้มนี่นี่นี่อันตุ้มนี่
กากหกสี่
เอาไปกักหกขา
รู้สึกบ่เหลือดอก
คุณนะตัวกอบหกสี่แล้วกากหกหาว่าไม่เอา
เจ้าเก้าหกสี่หรือเก้าหกห้า
เจ้ากักหกสี่แล้วจะบอก
ตัวเต็งเจ้า
กักว่าหกสี่บ่เออหกสี่
สรุปเจ้าอยู่กักหกสี่เนาะ
หกกักหกสี่
อืม
อ่า
อันนั้นสี่ห้าหก
สี่ห้าหกหกสูง
อืม
เหลือหกสูง ที่เหลือก็ใส่หกสูง
อืม
เอาแต่ตัวกักเด้อ
อืม
กักหกสี่เห็นบ่ข่อยไล่ไปกักหกตาม
อืม
โอเคไป
ทำนั่นล่ะ
จวดจัดฟาดบึมตะลึมตึมตึมสี่ห้าหกให้ดูหน่อยสิเจ๊สวยสวย
ว่า ห้าห้า
สามกับเอียวมาไปแห้งละ
อุ้ยอีหลีนั่น
เรียบร้อยกักหกต่ำข่อยได้เต็มเด้อกักหกต่ำ
หกสอง
นี่ขอบริจายมันบ่
ด้วยคุณ
บ่อันกับคนผ่านดอก
สองก็ถือ
สองอันนี้ตัวใดแน่ก็ดึงไปนั่นคือบ่บ่ให้เขานะ
เดี๋ยวนี่ตัวตัวที่เพิ่นบ่ถือตัวนี้
เออ อันสองของหันเออสองไม่คนนับเนี่ย
หนึ่งสอง
สองหมื่น
นับซะก่อน
เอออันนับก่อน
เดี๋ยว เนี่ย
ตัวใดเพิ่นดึงไปมั้งหั่นน่ะ
อันนี้เจ้าก็เอาไปรถนั่น
นี่ขอกินมาเลยเนาะ นี่เขาถือเท่านี้แหละ
มีตัวเต็งต่ำบ่
เนี่ยมีตัวเต็งหกเนี่ยเจ้าถือแค่หมื่นเดียวเนี่ยที่ข่อยเอามา
บ่ซุ่มข่อยสิได้จ่าย
เต็งสี่เต็งห้านี่
นี่จะ
เออ
บ่ถือนี่
สิได้จ่ายนี่
อืม
เนี่ยที่เจ้าเจ้าต้องจ่ายนี่สอง
หนึ่งสอง
เออ
หมื่นนี่
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ซุ่มข่อยสิได้จ่ายนั่นล่ะข่อยจะถาม
สอง
แปดเก้า
อยู่เดี๋ยวนี้
หมื่นเนี่ย
สิบ
อืม
สองตัง
สองหมื่นเนี่ยเด้อตัวนี้ไล่ไปอยู่หกต่ำเบิดแล้วนี่
หนึ่งสองสาม
อืม
ตัวนี้ไล่ไปอยู่หกต่ำเบิดแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ถือเบิดได้เตี้ยน่ะ
หนึ่งสอง
เอ้า
เต็งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ก็หกตำเจ้านี่
อันเอียงเนี่ย
ยี่สิบใบ
จักจักใบฮะ
เต็งสองก็เอาขึ้นมานับเบิ่ง
เต็งสองอ่ะ
เต็งสองไปอยู่กับหก
ซื่อๆว่าเออพุ่นอยู่พุ่นเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่ำเบิดเลย จะนับรวมหมดเลย
หกสองเอียวขอจัน
อันนี้สองหมื่นจะได้อีกสอง
สี่ หนึ่งสองสามสี่
สองตำหมื่นหนึ่ง
สองตำหมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นนะฮะ
เท่าไหร่เนี่ย ที่มา
ห้า
แล้วก็เต็งตำ
ห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
หกหมื่นเนี่ย เจ้าเก้าหกสี่มาเอาเอาไปเลยเก้าหกสี่เนี่ยข่อยตีขึ้นให้
แบ่งคนละครึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้ามือจ่ายมาหกหมื่น เท่านั้นล่ะข่อยได้กำไรมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อึ๊บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อุ้ยตำยังตำได้ตำดีเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สูงมาเป็นบ่เจ๊ ปีนขึ้นอีกหน่อยเดียวก็ได้แล้วสูงนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย โอ้ยเอาไปใส่เลยเสยเต็มเต็มผมว่ามุกตับเบิดอ่ะ
เรียบร้อย
เต็งตำเจ้าเท่าไหร่อะเจ้าได้จริงนะบ่
ติงต่ำข่อยบ่มีเดี๋ยวกักอันนี้สองหมื่นเนาะ
อ่ะ
สองหมื่นตีขึ้นให้หกเลยก็หายกันเลยเข้าใจว่าข่อยเอาหกมาหมื่นหนึ่ง
โอเค
เจ๊แต่สองตำกับเต็งสอง
ตัวนี้สองหมื่น
อ่า
หายกัน
สองตามหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
แอร์เพกเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองต่ำใช่ไหมสองต่ำใจอัน
อ๋อตำเดียวจะมาให้สองตำ สามต่อสามต่อกับทุน
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เจ้าบิดบ่ เอา ข่อยลงสองต่ำไอ้
เจ้าลงตำเอียว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เจ้าลงโมโหเมียคิงแล้ว
แม่น ข่อยลงสามต่ำกับต่ำเอียว
แมน
เก้ายี่สิบ
คอยเลยบิดมาใส่สองตำ
อ่านี่อันนี้คุณพระนี่
โอเค ได้สามหมื่นเนาะ
เอาไปเออ
เออ แล้วก็เต็งสองสองหมื่น
เป็นสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แล้วก็ว่าคนคิดไม่ตรงกัน
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จะได้จ่ายเงิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบของใครอีก
ขอบคุณที่ช่วย หมดแล้ว
ของคุณพาเต็งตั้มเต็งหยังบ่มีติ
หมดแล้ว ติงต่ำบ่มีข่อยเอามากัก
โอเค โอเค
เอาดูสิ
เฮ้ยติงต่ำข่อยตั้งแต่ที่แรก
เออสีเขียว
เออเท่าไหร่
ฝันเห็น
ติงต่ำข่อยที่แรก
หมื่นหนึ่งเนาะ
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเพราะว่าข่อยบ่ได้เนี่ยนาน
ติงต่ำหมื่นหนึ่งหมื่น
เออมีไงเล่าออกไป
ไปแล้วนะ
มีไงเล่าไปดึงออกเบิดมีไงจี
อืม
โอ้ข่อย
ตาย
มันใจบ่ได้
ตายซะบัดนี้เสียยังดี
ย่านกลับขึ้นมาซีซีเอียวคนแล้ววันข่อยว่ามีซีอีกแน่
เอาจังได
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามออกด้วยบันหกห้าสอง
เสียเขาไว้ก็มันใช่หัว
หืม
เบิ่งกันนะ
เสียเขาไว้ก็มันใช่หัว
อันหกห้าสองอันนี้ค่อยนั่น
เนี่ยมองหา
หกห้าสอง
เขา
มานี่
ก็บ่เสีย เก่ามัน
สองสาม
มันคือของเก่าอยู่แต่ว่าเขา
เท่าไหร่
ยี่สิบ
มาอยู่ตัว
ยี่สิบใบบ่
แม่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห่วย อย่าเฝ้าบ่ต้องเฝ้าใจเย็นๆช้าอยู่
เปล่าอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกศูนย์หกศูนย์
เอายิ้มสูงมาแส่ใส่มันให้มันขาว
เอาไหม
เจเจเจมาฟังมาฟังเดี๋ยว
ว่า
เก้าหกห้าเนาะ
แม่น
ตัวนี้ยังเกาะตัวนี้
ได้
เต็งยังเกาะ
หกห้าสองอันของข่อยบ่
ว่าแม่นเต็งยังเกาะอันนี้
เต็งห้า
เต็งห้าเนาะ
อืม
โอเคอันนี้หกสูงเนาะนี่เนาะที่มันบิดนี่หกสูงมาอยู่เอียวเดียวเลยเจ๊
แม่น
โอเค
หกสูงห้าสองห้าเอียวอยู่เอียวเดียวเลย ตัวนี้ยิงแดงเลยนี่เข้าใจป่ะนี่
อืม
นอกนั้นข่อยเมามาอยู่เอียวเดียว
อัน
อันนี้ยิ่งแดง
อันนี้ยิงแดงเจ้าสิปิ้นหยังเจ้าเข้าใจป่ะนี่ตำเอียวกับตำสี่
อืม
โอ้
ตัวนี้หนึ่งสองสามมันมาอยู่เอียวเดียว
อืม
อันอันตัวเอี้ยวเดียวนี่ไปใส่สี่ห้าหกตัวยิ่งแดงนี่หกห้าสองแล้วก็ตัวเต็งนี่เอาไปกักหาหกนี่สามสามสามปึกนี่เอาไปกักหาหก
เอาไปยังสั่นละ จับเอา
ตัวตัวนี้ของเจ้าอิหยังก็หกห้าสองบ่
หกห้าสองแม่นเอาไปหกห้าสองอีกคือเก่าเด้ออันซุ่มเจ้าเอามาตำเอี้ยวนี่ข่อยไปใส่สี่ห้าหกสามปึกนั่น
กักหกห้า
อันตัวกักเอาไปกักหกห้า
ห้าห้า
หกมาก่อนโมแล้ว
น้อยนอนห้าหน่อยห้าหน่อย
หกกับสี่สาม
โอ้ ย
หก
เจ็ดเคเอ้ยหกห้าบ่ได้อีกได้แตะตัวกักตัวกักเล่นเจ้
สี่สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ มันมีสี่ห้าหกอยู่นะ
ตัวนี้ตัวนี้ซ้ำบ่ได้หรอกนี่
อืมเพราะมันมีสี่
ข่อยข่อยได้กินฟรีเด้อเต็งหาเจ้าบ่มีเนาะอืมข่อยบ่เสียแล้วนี่
ไป อืมแล้วแต่
ตัวนั้นเจ้าก็ได้ไปติเดี๋ยวข่อยสิจ่ายให้หมื่นหนึ่งแม่นบ่
อืม แม่นตัวนี้
ตัวหกสูงเจ้าเท่าไหร่วะ
หกสูงเจ็ดเอ็มบ่ทันได้ไงอยู่นี่สีเขียว
ตัวนี้เอาใส่ยังนี่เลย
กิโลดอันตัวนั้น
ตัวนี้หกหาสองบ่ถูกหรอกนี่
หกห้าสองบ่ถูกตัวนั้นเอาไปใส่สี่ห้าหกได้นั่น
เดี๋ยวนะ
เออคนสิน้ำให้อยู่นะ
บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวตัวหกสูง
เจ็ดไปได้บุ
นี่บ่
อืม
ตัวนี้แม่นบ่
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบเดี๋ยวข่อยเสียให้
อันนั้นให้เก็บ
อันนี้สี่ห้าหกได้เจ๊
นับจ่ายรถเจ๊เจ้า
จ่ายเพิ่นนั่นละเจน
เจ็ดใบแม่นบ่
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อื
หนึ่ง
ม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ปิวเท่าไหร่
มันเขาสิฮุบเอาเขาสิฮุบเอาดอกขึ้นข่อย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวข่อยเติมให้อีกพันหนึ่งเอาเนี่ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะหมื่นแปด
เออ
เสียสองหมื่นเอ็ด
แปดหกสี่หกสี่สาม
อืม
หมื่นแปดหกสี่สามอย่างงามเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ของข่อยได้นี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าซ่อมอีกพันหนึ่งตัวนี้ยี่สิบเอาเต็งหกนี่เห็นบ่
ท่านข่อยเป็นคนแทง อะไรเงินเลย
แม่น โอ้บ่ขาดทุนเว้ย
แล้วก็ไปอยากก็ไปซื้อหนามันขึ้นอยู่จักหน่อย
ยังได้แน่ยังได้อยู่ ได้เสี่ยงโอ้พุ่นละตัวนั้นบ่ได้เด้แต่มันออกต่ำน่ะมันเสียทายพระเอกคักเด้มันอัน
ข่อยว่ามันสิมีสี่ข่อยบ่กล้าเต็งไหม มากากไว้เสย
เฮ้ยมันเป็นทางหกอีกเหรอ
ว่าเพิ่นเขย่าแรงแหมมันสี่กลับคืนมาคือเก่าหั่น
สองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบบ่มั่นใจบันไดว่าสิมีหกว่าแต่ก็ว่ามันจังซี่แล้วมันหกแล้วเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
มีหรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่ว่ามันสิมาหกหนึ่ง
สูงอยู่ดิ
ต่ำ
แต่ว่าเอานี่ก่อน
ตำหรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งสามนี่
ตึงตึงฮึบสองสามสี่ห้าหกไหนอะฮึบ
หกสาม
นะคะเจ้าลงแล้วก่อนข่อยจังสิเบิ่งว่าข่อยตัวใดบ่มักข่อยก็จังค่อยสิ
สิอยากเอาเหรอ
เออ
เนี่ยเต็งหกให้นะตำหรอกนะ
เอาดิ
หกสี่สาม
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เท่าไหร่
แปด
เก้าสิบ
แปดใบ
สิบใบเด้อสี่ต่ำ
อืม
สองตำเนาะ
แปดไปกับสิบไป
เนี่ยหกใบหกใบกับแปดใบเนาะ
หกใบ เสี่ยว
สี่ห้าหกคือกันเอาวะ
เอาอยู่เต็งต่ำ
เรียบร้อย
อันนี้เอาไปพา
ค่ะ
อันนี้ใส่สองตำกับสี่ตำอย่างละครึ่ง
ครับ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป เปิดปุ๊กมาตัวแรกเลย
โอ้
สามสี่เอียว เอ
เอ้
ยหกสามเอียว
อหกสามเอียว
หกเอียว
กินบ่หลอดสองตากับสี่ตำใส่ผ้าปากว่ามันสิว่าสิผ้าปากอยู่
เฮ็ดเค
หกสามเห็นบ่เต็งสามเต็งหก
แล้วเชียว
ดีแล้วบนนำเท่าใดจะเต็งหก
หกสามถือกหกสามหกเอียว
หกสาม
ก็ตำคือเก่าข่อยเอาไปใส่ตำข่อยก็
ถือก
หก
ถือคือเก่า
เออ
สามเอียว
เอา
อุ้ย
เห็นยัง
กินไปมาเจ้นี่
ไปสิ
กินไปตัวละ
เสียดายเนาะเอาใส่ใส่ผ้าปากแล้วก็แล้ว
ไม่สรุปแล้วข้อยก็ได้แต่ตัวข้อยลงทุนตัวนี้
อันนี้จะเป็น
หกสามเต็งหก
อันนี้ก็ของข่อย
เออปกเต็ง
หกอันนี้ก็เต็งของเพิ่น
ปกเต็งหก
ให้เพิ่นไป
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพิ่นอยากลงไปใช้ตำมันก็บ่เสีย
ซ้ำเจ้าบ่ได้เลยของสุข่อยตัวนี้
เออก็บ่ได้ก็ได้แต่ของข่อยนี่
เออ แม่นก็ซ้ำผู้ใดลงทุนผู้นั้นได้ละตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่
จะลงหกสามบ่เขา
ห้าหก
ก็ข่อยลงหกสามอะเนาะ
ลงหกเอียวเออจะลงหกสามเขาลงหกเอียวว่ะ
ผู้ใดลงทุนกับผู้นั้นได้ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เอานี่
ตัวยากกันบ่ถึงจ้อย
เจ้าไปรถเต็งหกเจ้าที่แรกนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนละหมื่น นะแล้วก็เอาไปรถเจ้าเต็งต่ำ
สองหมื่นอยากไปใช้ผ้าแดงผ้าปาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
ใส่สองตำ
ที่ข่อยเอา
สิบ
สี่ตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นั่นข่อยเอาอิหยังเกาะ ต่ำสองเนาะบ่ถูก
ของแต่อัน
สิบเก้าใบ
สิบเก้าใบติสิบเก้ากับสิบเก้านั่นแหละ
หยิบหยิบหยิบแม่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันบ่ บ่อันนี้
อ่านหก
ต่างคนต่างหยิบของกันมาถือของกันนี่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่านหกสี่สาม
แปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่านสี่หาหกบ่มาเว้ยได้คนละตัวสองตัวนึง
ปันกันแบ่งกัน
บรรลุนปรึกษากันได้อจะได้หยังไผได้หยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเงินจะมือเลยสิเอาแต่เอาเงินกันเว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ที่เปิดอันนี้ฟังอยู่ บ่บ่ค่อยเว้า
ขนาดบ่ค่อยเว้าด้วยนี่
เก้าสิบ
เอาไหมพญายสายัน
เอ้าอีหลีตัวก็เว้าแต่ส่ำนี้ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แบตข่อยทันได้เบิ่งแบตข่อยอยู่แบตเบิดหรือเปล่า
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าใส่ไปโหลดดิสิถามมันดับอีก
อืมเอาเอาแต่คือบ่แต่คือบ่ใหญ่ครับ
เอาเอาเลยว่ะเต็งสี่ได้อนั่น
ข่อยบ่เคยเห็น
ห้องน้ำ ห้องน้ำสมาบุสิเอา
ข่อยบ่เคยเห็น
อะไรจังวะเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง
เพิ่นหยอกเพิ่นหยอก
โอ้หยอก
อืมคัน
หาลังเทียนแหม
คันเพิ่นเอาอีหลีข่อยก็เอาคือกัน
สองสามสี่ติ
นะ
หาลังเทียฟาดเลยเพราะว่าหลุดมือใส่หัวนางเอกซะเนาะวะ
ตัวเก่าอีกแล้ว มีสามอยู่ตัวหนึ่ง
แปดเก้าสิบ
อืมหมื่นหนึ่งนะ
อันนั้นหั้นจะต้องฟังคักๆมันมีบ่ชื่อเขาสิเรียกกันดอก
อืม
แต่ว่าชื่อเจเจมันมีนะ แต่มันสิมันเขาสิเรียกว่าผู้ใหญ่สายยันจังซี่เพราะว่ามันก็มันก็แปลงบ่ได้ดอกตัวนี้ มันบ่มี
อืม บ่แม่นแม่นบ่
อือฮึ
หนึ่งสองสาม
มันบ่มีเบิ่งเลยมันขึ้น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
มีคนหนึ่งก็ว่าเจเจสิ
อืม
ก็มีอยู่แต่ว่าเว้าเบิ่งเบิดคลิปก็บ่มีพ่อใหญ่สายยัน
เขาก็บ่เว้าแล้วเขาเอ๊ะเป็นเสียงปึกนั่นแหล้ว
หกสิบสิบมันหนักสวหกห้า
ห้าหก บ่
เอามานี่
บ่แม่นค่ะบ่แม่น
เอามาเนี่ยบ่
เต็งหกเต็งห้าเออมากักสามต่ำลดหกห้า
เปิด อืม
เห็นกันนิดเดียวแล้วก็ตกแล้วก็รอเบา
กักสามต่ำ
ห้าหก
กัน แล้วก็รอเงินกันอยู่
หกหารบ่
ตัดบ่เนียนหกห้า
เอ้ากันไปให้นี่การมาตัวเก่าหกสาม
มันมันมันบ่งามเนาะของบ่อันอันกล้องเขาเจ้าเนาะมันเป็นมืดเป็นจั่งใดดอก
หกสาม หกสามเอียว ตัวเก่าเนี่ยแหละหกสามเอียว
เป็นน้ำกล่องกล่องมันบ่ดี
อืมกล้องบ่ดี บุ๋ยก็เล่นหกห้าโอ้ก็เล่นห้าสามสอง
นิ่งยัง
ห้าสามสองห้าสามสอง
เบิ่งแล้ววันเด้อเอียวสิมาก่อนหมู่บ่กับสาม
ห้าสาม หาสองสองอะไรเด้อ
หกมาก่อนหมู่แล้ว
ถ้าหกก็มีหา
หกเอียวเห็นบ่สามมาโอ้ยหกอ่ะเอียวตายแล้
ถ้าหกก็มีหาข่อยบอกเลยเลย
หกหาก็ถูก
ว
หกหาเอียง
โดนไปเลย
เต็งหก
นี่
ยามเล่นบ่มาหกหาสอง
เดี๋ยวเด้อ
ไผเอาหยังเนี่ย
เก๋ใจจะทำอีกเก๋
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
เท่าไหร่บ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอายักไปใส่ใส่กันคือสิได้จ่ายกันคือเห็นลงน้ำกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ากินไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
มาแล้วบัดนี้บ่เล่นบัดนี้บ่เล่นหาสองหาสาม
อ่าน
เรียบร้อย
อ่านหกสามเอียว
เก๋ใจหกเอียวน้ำเก๋จ้ะ
หกเอียว
เปะคุณพาเอาไปได้กินจ้อยที่หกเอี้ยวอันหาเอี้ยวหาสองไป
โอ้ยข่อยเสียหกห้าดินั่นล่ะตอนนั้นเราข่อยจะจ่ายหกห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหกเต็งห้าอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเลยเนี่ยหกห้าเนี่ย
หกหาเนาะ
หกห้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งหา
เอาเต็งหาก่อนเนี่ยหมื่นหนึ่ง
เต็งห้าคอยวะ
เต็งหาของเจ้าบ่หมื่นหนึ่งบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอาไปสามหมื่น
ขอบคุณจ้ะ
รับดีครับ
อ๋อไม่ได้หมดอายุ
เขย่าเจ๊
สิเหม็น
เอาเลย
จักขึ้นแล้วเสาพานไป
โอ้ทุกคืน
เล็กหน่อยเนาะ
ซียูได้ปะ
อาทิตย์หนึ่งเด้อ
หนึ่งสองสาม
เออ
มันต้องมันต้องพักยามมันขึ้นหนึ่งสองสาม
ที่ว่า นี่ สงกรานต์หนึ่ง
เจ็ด
อาทิตย์หนึ่ง
ตอนนั้นออกอิหยังวะ
เก้าสิบสิบ
ที่ข่อยข่อยข่อยบ่กล้า
ผู้ใดวันจันทร์ก็สิได้พัก
เอ็ดสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งซี่อะ หกสี่สาม
แม่นบ่
เออ
หกสี่สาม
มันมีสี่บ่
วันจันทร์พักแล้วบัดนี้นอนสงกรานต์แล้วนะ
เล็กหน่อยมันต้องพักยามมันขึ้นเต็งหกวะสองหมื่นเลย
เต็งหกบ่เอาหรอก
เออ
เต็งหกจะไปเต็งหา
ไปโลดบัดเสียเงิน
หกสี่สามแล้วเจ๊เนี่ย
มันได้ขวดหน่อยกินโดดไปซื้อมาใหม่ มาแซ่มันขึ้น
บ้านกินนี่แหละ
ซ้ำนั่นไม่ยากไผ
แป๊บนึง
แบกมาแต่อันของไงสิตายแบกถึงถึงอันนี้
ตำบ่
อยู่ในซอยอะมันบ่เป็นตะกี้น้ำท่วมเรามีคนล้างของเหม็น
ตำตำตำ
ตำตำเท่าไหร่
บ่
บ่กล้าบอกเขาไปเอากันกอเขาไปเกาะอยู่พุ่นเด่นนะ
นี่เป็นยังไงเราหลางอยู่เลยเลย
มันเหม็นเลยโอ้อันนี้กินได้อยู่ผมว่าในซอยเนาะ
น้ำอยู่นี่เราหลางอยู่เลยพ่อใหญ่
บ่ฮู้ค่ะบ่เคยกรอกกินเลยข้อยมีแต่ซื้ออย่างเดียว
อืมอืมอืม
เอาบ่พ่อใหญ่สายัน
เออ
อยู่ผู้เดียวจะสิซื้อเฮ็ดหยังเด้
ไปเล่นหก เอาสิ
บ่ใส่น้ำได้
โอ้ยของ
บ่ไปเตาก็อย่าเอา
ข่อยบ่อยากกัน นี่ อันนี้อะไร
หกสี่สาม
หกสี่สาม
อืม
หกสี่สามไปอัน
สามสี่ห้า
อืมเอาไปอัน
ห้าสี่สอง
เอาบอกมันบอกขาดบอกว่า
อัน
มันบ่
เรา
เอาไปหก
ขาดสิเอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยให้เพิ่นเอารถเขาสิเอาไปใส่ก็ได้
หกห้า เอาไปหกห้าสอง
อะโอ้โหหาสองเอาไป
อืม
ไหลมาอยู่หกสูงได้เจ้
อืม
เอาไป
ตัวนั้นล่ะ
บอกดีบ่มาก บอกว่าหาสี่สองมันสองสี่เอ็ด
ไป สี่แล้วสองแล้ว
น่ะเห็นบ่
เอี่ยว
คันหาสี่สองได้เงินเฮงใช่ไหม
บ่ย่าน หกสี่หกสี่สามมันมีนี่ไง
ไม่ได้อะไรหรอก
อืมอืมอืม
ไม่มีใครได้
เท่าไหร่หกสี่สองโอ้หกห้าสอง
อืมมันเพิ่นเล่นหกสี่สามบัดนี้
เดี๋ยว ข้อยเอาต่ำสามเจ้า
ตำสามกับเต็งตำบ่
เต็งต่ำเต็งสี่ข่อยดีพญาสายันดี
ไปหายันตัวเอา
อืม
อืม
สองหมื่น
เอ้ย
นี่แต่ก็ได้ได้หกสี่สอง
บ่มักที่อ้า
ห้า
ข่อยก็บ่ได้นับว่าหันเต็ง
ตับข่อยตัว
ห้า
สิบ
เต็ง
สี่
ห้าใบ
ต่ำเท่าไหร่ฮะ
สอง
สิบห้าใบอย่างละสิบห้าแม่
เต็งต่ำหมื่นห้า พญาสายันมาจ่ายเงินดี
โอ้ยเดี๋ยวข่อยมาเท่าใดของเจ้า
สองหมื่น
เต็งที่เท่านั้น
แปดหมื่น
ฮะเฮ้ยเอาไปเสียเอาไปแสนหนึ่งรถมัดนี่เอาไปท่านนี่แกะอยู่ที่บ้านเบิกมาจากธนาคารนี่
โอ้ย อย่ามานับเนาะ
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบคุณได้กระเป๋าผมเป็นมัดอยู่ไปเบิกมาเพราะนี่แกะอยู่
อย่ามันผมบ่
เอ้ย
แล้วทุ่มบ่
อิหยังอ่ะ
พยาเจ๊
เนี่ย
เอากระเป๋าเบิ่งมาหยังเป็นมัดจนไปเบิกมา
โย
เนี่ย
ไปซื้อสนามหลวง หาเรื่อง
มีเอียวตัวนะ
หาเรื่องหาเล่าไปซื้อสนามหลวง
พอไปมัดมาไว้เห็นไม่มัดใบแบ่งยี่สิบแบ่งยี่สิบพันหนึ่งบ่ได้ดอกหมอกมันไม่ไหมนี่นะแบ่งยี่สิบจะหาพันแบ่งสะแบ่งแบ่งเศร้าจะหาพันแบ่ง
เป็นยัง
ร้อยหาพันแบ่งพันหาพัน
เป็นยังล่ะ
เอามาไว้ให้มันใหม่ๆก็มันมาได้ก็
เก้า
แต่เขาอยู่ในอามาอยู่บริษัทได้เงินกับเก่าเนี่ย
อืม
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
มาตั้งแต่เก่านี่แล้วก็ถามเลย แล้วมึงจะเอาไปเปลี่ยนเงินใหม่ๆไหมฮะไปถ้าแกก็เราอยู่ธนาคาร
อืม
กรุงศรีเงินบ่ซ้ำนี่บ่ใส่ไม่ใหม่
โอ้ต่ำกับต่ำโพดเนาะบ่หันเนาะ
แค่คิดถึงเลยเก่าแล้วก็ไปปอนประตูเอาไปใหม่
บ่มีหอดหกบ่มีหอดหาเจ้าสั่นขึ้นมาบ่เป็นบ่เจ้หกกับหาอื้อ
บ่แล้ว
นั่น
นี่
ยันอย่างเดียวยันมาหกหาเอียวแต่เปิดตัวแรกเนี่ยต้องมีเอียวแล้วตัวหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
งวดนี้ไม่ต้องกลัวฉันจะบอก
หกห้า
อ่า
อ่ะหมดเบิด
จึ๊บ
ทุกอย่าง
นั้นเด้อ เอาตัวติงกับตัวกัก ตัวเต็งกับตัวกักเนี่ยมากัก เอี่ยวได้ปะอยู่ขอบเอี่ยวได้ปะ
ขอบเตียว
เอาเอาเอาขวดน้อยๆไหมเนี่ย
เดี๋ยวเจ๊เอามาติงเอามากักหกไอ้กักตำเอี่ยวตัวโต้นางผ่าปากผ่าปากกักหกไอ้กักตำเอี่ยว
กักตำเอียวอะ
กากตามเอียวพาปากเต็งตะกากตามเอียว
เออ เออ
เว้ย
ไป
เอาอันตกกักตำเอียวน่ะไปกักหกสี่เลย
ครับ
ตอนนี้มันอยู่หกสี่ด้วยบัดนี้เด้อ
เอาตาตกกักเอาตาตกกักเด้อบัดนี้
อ่าบ่ต้องขยับบ่ต้องขยับบ่
ไว้สิละเอาไว้สิละ
อืมเอาตาตกกัก
ต้องขยับ
ไป
แค่นั้นตัวอื่นบ่เอา
เบิ่งเด้อบัดเด้อเบิ่งเด้อเอี่ยวมันสิมาจากเม็ดเบิ่งเด้อ
มันมี
บ่มี
มีแต่ห้าห้า
บ่มีจั่งใดเจ้ารู้ได้จั่งใดว่าบ่มีเอี่ยวหาหาเอี่ยวได้ไหม
สอง
ยี่
น่ะห้าห้าสองเป็น้ห้าห้าสาม
อาเอ ย
ยังข้อยเดี๋ยว
กักหกสี่ยัดเค
ข้อยเสียแต่ตัวนี้
บ่ถือ
ข้อยเสียแต่ตัวนี้
บ่ถือ
เออบ่ถือเลยมั้ย
บ่มีคนถือ
มีใครแค่ถูก
ถือตัวเดียว
บอกแล้วว่าห้าห้า
สิกักหกขากับบ่กัก
บ่มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบใบ
ข้อยซ่อมสามหมื่นกินไปเจ๊
ไม่
ซ่อมสามหมื่น
โอเค
อุตส่าห์ได้ขึ้นไปบ่มีเอียวแล้วยังบ่ถืออยู่
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อืม
เรียบร้อย
โอ้ยนึกว่ามียินบ่มีตัวนี้แหม
เอาขึ้นไปแล้ว
แม่นบ่
อยากไอเพลงมาก็บ่ถือ
เอออุตส่าห์บ่มีเอียวแล้วนะอ่าไปกักออกมาเนี่ยกัก
อ่าสองเมตรกันหาสิหาหาเอียวซะ
อืมสิบเอ็ดเทโลกก็ตายตึม
สู้คือเก่าอีกแล้ว
สุ
เต็งหาได้บัดนี้
สู่ก็คือเสียงดังเนาะไปซื้อกระแปงเย็นมาบัดเอาไปทาเพราะว่าเอากระแปงบยาทาไปหามเอ้ยกูจะไปซื้อกระแปงเย็นมามาซื้อกระแปงเล็กน้อยบัดยามไปสาวมาเอาหามเอ้ยกระแปงเย็นตั้งอยู่หมองนี่
เจเจแล้วเพียงเราดูก็เฮาแต่มันบ่ถือกันบ่ได้ใกล้นี่
กระแปงเย็นมันพอตั้งอยู่เอาไป
เฮาโดนๆเว้ามันเลยมันเลยกลายเป็นเสียงดังนะมันอยู่ใกล้กัน
ทาอีก อาบน้ำแล้วทาแปรงเย็นจ้ามันมันเย็น
ก็เย็นบ่เห็นบ่ของข่อยประจำไว้ประจำ
สี่บ่มีหรอก
เอาไปทายามอาบน้ำมันคัดนี่นะคอมันคัดอยู่มันแผลเสือในเนาะ
เออ บ่แม่นดอกก็แพงของซักผ้าเจ้าอย่าไปปั่นข่อยบอกอย่าไปปั่น
บ่ เอาขอยก็ใส่มาแต่ไรของเฮ็ดคันมันมาคันตอนดหอนตะกี้ข้อยก็ปั่นเด้ข้อยบ่เคยซักมันก็ขี้ขานนานๆเราก็สิซักแต่บ่ลงเลย
เต็งหก
เบิ่งสวัสดี
สะเลือสะไหล
สี่ห้าหกมาสู้ใครอะ
อืม
อ๋อจะเอาบ่
อืม
เอาไปใส่แต่
สิเอ็ดใบ
เออกันใส่ก็แล้วกัน
สั้นบ่
เอาฉันบอกเอาไป
อืมไป
เอาเอาเอา
ตรึม
เออบัดนี้สิบอกดอก
นี่ จำนี่เด้อ
เจ้าข่อยลงเอียงบ่บาดนี้ข่อยข่อยเต็งซี่บ่
เจ้าเต็งสี่ตัวสี่สาม
อ๋อเออ
ไป
เจ้าจำบ่ได้ข้อยก็บ่ได้จ่ายเด้
ห่วย
สี่
เบิ่งเด้อ
มีอยู่ไสอยู่นี่
สอง
บ้าหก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 
สาม
สองแล้ว
หกนะ
เอี่ยวแล้ว
สี่
หกนะ
ห้า
ห้านั่นละถือเต็งห้าข้อยหาต่ำหาเอี่ยวถือเบิดบาดเนี่ย
ผู้เจ้ามานี่ได้บ่บ่บ่ได้จากคนเด้อ
อื ข่อยมาใส่สามเสย
อืม
ข่อยกักหาหกคือข่อยเต็งหกข่อยเต็ง
อ้าว เต็งหา
เต็งหาหมื่นหนึ่งเจ้ารู้ได้จั่งใดว่าหมื่นหนึ่ง
สองหมื่น
เนี่ยสองหมื่นเด้อนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
เอาหน้าไปคนเดียวตัวนี้
นั่น
นับไปเครื่องนึง
เงินเจ้าของก็คือบ่บ่นับแหม
บอกคนนับเลยแต่ว่าหมื่นเดียวก็ให้จะนับอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคครบ
ขอวันสองหมื่นขอเห็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ขอเห็นแต่สองหมื่นเจ้าว่าหมื่นเดียวให้เจ้านับตัว
อัน
อันนี้
หาต่ำ
จ่ายเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามใบหาต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรียบร้อยไป
เดี๋ยวบอกอีกอย่าง
อีหาลางคน
โอเค